วันนี้ไปวิ่งรองเท้าคู่นี้มาครบ ห้าสิบ กิโลแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ฟังนะว่าวิ่งแล้วเป็นยังไงบ้างกับรองเท้าคู่นี้ครับ Saucony Endorphin Shift สาม ครับผม ว้าว สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ TonixTV อีกครั้งนะครับ ช่วงนี้ต้องใส่หมวกเลยนะ ผมยังไม่ขึ้นนะครับ ก็จะมีโอกาสได้ไปทำหมวก Limited Edition อันนี้ขึ้นมาเลยนะ มีตอนนี้มี สาม ใบในโลกนี้นะครับ ถ้าใครสนใจเนี่ยก็พิมพ์มาบอกไว้ได้นะ เผื่อทำ Pre-order กันไปนะครับ เพราะว่าต่อใบหนึ่งนี่ถ้าทำน้อยมันต้นทุนสูงนะครับผม ถ้าใครสนใจอยากได้หมวกตัว Positive Energy อันนี้นะครับ ยังไงก็พิมพ์มาบอกใน inbox ก็ได้นะครับผม อ้าว เดี๋ยววันนี้ผมจะเอาตัว Endorphin Shift เวอร์ชันสาม ที่ไปวิ่งมา ห้าสิบ กิโลแล้วมาเล่าให้ฟังนะครับ แต่เดี๋ยวจะมีการเอาภาพของตัว Endorphin Shift ช่วงที่ไปวิ่งเนี่ยประกอบกับเพลงที่ผมได้เลือกไว้นะครับ ยังไงไปติดตามฟังเอาได้ แล้วก็เดี๋ยวจะมีช่วงตอบคำถามท้ายคลิปด้วย ยังไงไปติดตามชมดูได้นะครับผม อ่ะเดี๋ยวอย่างนั้นเดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ฟังนะว่ารองเท้าคู่นี้วิ่งแล้วเป็นยังไงบ้างครับผม มาเรื่องของการสวมใส่นะครับ ใส่รองเท้าคู่นี้เข้าไปแล้วรู้สึกกระชับดีนะครับ แล้วก็ส่วนของตัวหน้าผ้าที่เขาใส่มาในรุ่นนี้เนี่ยเป็นจากวัสดุ mesh นะครับ ผมมีเล่าให้ฟังตอนเปิดกล่องไปแล้วนะ ถ้าใครยังไม่เคยดู กดคลิกด้านบนดูได้นะ อันนี้ก็คือส่วนของตัวหน้าผ้าที่เป็น mesh นะครับ จับเข้าไปแล้วเนี่ยเป็นเนื้อผ้าที่โปร่งเลยสบายเลยนะครับ ระบายอากาศดีนะครับ ในช่วงหน้าร้อนแบบนี้นะ ช่วงนี้อากาศร้อนมากนะครับ ใส่หน้าผ้าแบบนี้ก็รู้สึกว่าไม่อบดีนะ แต่อาจจะเขาอาจจะดูย่นๆไม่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 เป็นรูปนิดนึงนะครับ แต่เวลาใส่เท้าเข้าไปแล้วเนี่ยโอเคนะ ส่วนใส่เข้าไปแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าทรงของตัว Saucony รุ่นนี้เนี่ยมันจะไม่อ่าไม่ได้กว้างมากในส่วนของตัว toe box หรือว่าด้านพื้นที่ด้านตรงด้านหน้าเท้าตรงนี้นะครับ ถ้าใครเท้ากว้างหน่อยเนี่ยไปลองใส่ดูก่อนนะครับ เรื่องล็อกข้อเท้านี่ไม่ได้มีประเด็นอะไร รู้สึกล็อกข้อเท้าดีนะ แต่วัสดุเขาไม่ได้ใส่มาให้หนามากนะครับ ก็จับดูประมาณนี้นะ ก็ไม่ได้เป็นกลุ่มรองเท้าที่มีวัสดุที่ห่อหุ้มตรง heel cup heel counter ที่หนามากนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ชอบเวลาสวมใส่เข้าไปวิ่งเสร็จแล้วเนี่ยถอด insole ออกมาซักได้นะครับ insole เขาก็จะเป็นวัสดุที่ค่อนข้าง เป็นโฟมที่ นุ่มๆในระดับหนึ่งนะ ก็ไม่ได้นุ่มมาก แต่ก็ไม่ได้แข็งจนเกินไปนะครับ แต่ที่ชอบก็คือเรื่องของการถอดมาซักได้เวลาเราไปวิ่งไกลๆเหงื่อแตกนะครับ ก็สามารถซักได้นะครับผม เชือกที่ให้มา รัด Runner Loop แล้วก็ยังรู้สึกว่าเกือบจะยาวไปนิดนึง แต่ก็ไม่ได้ยาวเกินไปมากนะครับ รัดเข้าไปแล้วเนี่ยกระชับแน่นดีนะครับ ก็ถือว่าการสวมใส่รองเท้าคู่นี้ใส่แล้วมันรู้สึกเบาเท้าดี ระบายอากาศดีครับผม เดี๋ยวขอคั่นเวลานิดนึงนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาประกาศรายชื่อผู้ที่ร่วมตอบคำถามในคลิปทั้งหมด สาม คลิปนะครับ ไม่ได้ประกาศมาหลายทีแล้วนะครับ คลิปแรกนะครับเป็นคลิปที่ผมเล่าให้ฟังถึงตอนที่ไปลองใส่ Nike Invincible Run นะครับผม รายชื่อผู้ที่ร่วมตอบคำถามอยู่ตามหน้าจอ
ตามนี้นะครับผมอ่าก็เดี๋ยวเริ่ม spin กันเลยนะครับกับรายชื่ออันนี้นะครับนะปึ๊บครับอ่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะกดอันนี้เลยนะครับ ผู้โชคดีของคลิปนี้นะครับได้แก่
อ่าใคร คุณอนันทพงศ์นะครับผมอ่ายินดีด้วยนะครับ ได้รางวัลเป็นกล่องใส่รองเท้า Keep in Box นะครับ อีกคลิปหนึ่งนะครับ เป็นคลิปที่ผมเล่าให้ฟังถึงหลังจากที่ได้ลองใส่ตัวอ่า Skechers GOrun Laser สี่ นะครับอ่าก็รายชื่อผู้ที่ร่วมตอบคำถามอยู่ตามหน้าจอนะ
นี่ก็มีคนตอบอยู่หลายคนอยู่เหมือนกันนะครับอ่างั้นเดี๋ยวเรามาร่วมหมุนกันเลยนะครับอ่าหนึ่งสองสามผู้โชคดีของคลิปที่พูดถึงตัวเลเซอร์สี่ได้แก่ ลุ้นซิใคร
ใครวะ คุณดวงหทัยนครล้ำนะครับ ยินดีด้วยนะครับผม อีกคลิปหนึ่งนะครับ เป็นคลิปที่ผมพูดถึง ASICS Nimbus ยี่สิบห้า นะครับ
รายชื่อผู้ที่ร่วมตอบคำถามอยู่ตามหน้าจอนี่นะคืออ่าอันนี้นะครับอาจจะไม่ได้เยอะมากนะอ่าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาหมุนกันเลยนะครับหนึ่งสองสามผู้โชคดีของคลิปนี้ได้แก่ซูมสิคือใครวะ
คุณอานัทนะครับผมอ่ายินดีด้วยนะครับ ถ้าคุณอานัทดูคลิปนี้อยู่นะครับ สามารถติดต่อตามแฟนเพจ Facebook ของ TonixTV ได้นะ ส่งชื่อที่อยู่เบอร์โทรมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรากลับไปพูดถึงเจ้า Saucony Endorphin Shift สาม กันอีกทีนะครับผมส่วนของพื้นชั้นกลางหรือว่าโฟมที่เขาใส่มาในรุ่น Endorphin Shift สาม อันนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวโฟม Power Run ที่จะเหมือนกับพวก Endorphin Speed ที่ผมมีนะ แต่อันนี้ก็จะเป็นโฟมรองเท้าที่ค่อนข้างมีพื้นโฟมที่ค่อนข้างหนาเลยนะครับ วันแรกที่ลองจับลองกดบีบดูเนี่ย ก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันก็จะมีความแน่นของมันอยู่ แต่ก็จะมีรู้สึกถึงความให้ตัวของโฟมอยู่เหมือนกันนะ แต่วันที่ได้ลองวิ่งครั้งแรกเนี่ยช่วงนั้นมีฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะ ก็มีโอกาสได้วิ่งครั้งแรกกับรองเท้าคู่นี้บนลู่นะครับ รองเท้าคู่นี้พอวิ่งบนลู่แล้วผมเป็นคนวิ่งบนลู่ที่ไม่ได้เร็วมากนะ เพราะฉะนั้นเวลาจังหวะที่ลงเท้าเนี่ย มันก็จะเป็นการลงเท้าที่แบบไม่ได้มีการจิก กดอะไรมากนะ ถ้าเป็นการวิ่งช้าระดับนั้นเนี่ยผมรู้สึกในวันแรกที่ได้ลองใช้บนบนบนลู่นะ ก็รู้สึกว่ารองเท้าคู่นี้เนี่ยมันไม่ได้เด้งอะไรมากนะ แต่ต้องบอกว่าตอนนั้นเนี่ยเป็นการวิ่งบนลู่นะครับ ก็รู้สึกว่าเอาแล้วไง น่าจะเป็นรองเท้าที่มีโฟมหนา แต่ไม่เด้งแน่ๆเลยนะตอนนั้นนะครับที่คิดนะ แต่พอวันที่มีฝุ่นหมดไปแล้วนะ วันที่สองผมได้ลองไปวิ่งบนพื้นถนนนะครับ วิ่งบนพื้นถนนในวันที่สองในกิโลแรกที่บนวิ่งบนพื้นถนนเนี่ยก็จะรู้สึกว่า เฮ้ยโฟมมันแน่นนะครับ โฟมมันแน่นจริงๆนะครับ เพราะว่าเป็นโฟมที่ค่อนข้างหนานะ แต่ผมยังมีความเชื่อว่าโฟม ตัว Power Run เนี่ยมันน่าจะเด้งเหมือนกับตัวเจ้า Saucony Endorphin Speed ที่ผมมีคู่แรกๆนะ หลังจาก สิบ กิโลเนี่ยรู้สึกถึงความคลายตัวของโฟม มีความนุ่ม มีความเด้งของโฟม Power Run ที่หนาๆแบบนี้นะ ก็รู้สึกได้ว่ารองเท้าคู่นี้มันต้องวิ่งประมาณเลย สิบ โลไปก่อนนะครับ ถึงให้โฟมมันคืนตัวนะ อันนี้ความรู้สึกส่วนตัวนะ ถ้าใครเห็นต่างยังไงพิมพ์มาบอกในคอมเมนต์ข้างล่างได้นะครับ ส่วนหลังจากนั้นนะผมได้ลองวิ่ง ระยะที่แบบ ช่วงแรกๆนะ ช่วงนี้ผมยังเพิ่งกลับมาจากบาดเจ็บนะครับ ผมก็เริ่มวิ่งไกลขึ้นนะ ก็วิ่งประมาณ สิบ กว่าโลมากขึ้นนะครับ สิบแปด โลอะไรอย่างนี้นะครับ รู้สึกว่ารองเท้าคู่นี้เนี่ยโฟมของเขาเนี่ย ต้องมีการลงเท้าในลักษณะกางเท้าแบบนี้นะ ผมรู้สึกนะ แล้วก็ต้องมีการที่จิกเท้าไปข้างหน้านิดหนึ่งนะครับ ถึงจะรู้สึกถึงความเด้งของโฟมของรุ่นนี้นะ เพราะว่าถ้าลงเท้าปกติ แล้วไม่ได้จิกเท้าไปด้านหน้ามากเนี่ย จะไม่รู้สึกถึงความเด้งของโฟม Power Run ชุดนี้นะครับผม โดยรวมถ้าถามว่ารองเท้าคู่นี้โฟมที่หนาขนาดนี้มีความนุ่มไหม พูดได้ว่ามีความนุ่มแต่ต้องวิ่งประมาณเลย สิบ โลไปต้นไปถึงจะรู้สึกถึงความนุ่มของโฟมคู่นี้นะครับ แล้วก็ถ้าใครไปสวมที่ร้านแล้วลองวิ่งเหยาะๆดู จะรู้สึกว่ารองเท้าคู่นี้ไม่ได้เด้งเอาซะเลยนะ รู้สึกแน่นไปซะด้วยซ้ำนะครับผม แต่อย่างที่บอกนะ ต้องเอาไปวิ่งก่อนนะครับ ถึงจะรู้สึกถึงความนุ่มความเด้งของเท้าคู่นี้นะ ยังไงใครเห็นต่างยังไงมาเล่าให้ฟังเลยนะ อันนี้เป็นมุมมองของที่ผมลองใช้ส่วนตัวนะครับผม พื้นยางเอาโซด้านล่างนี่นะครับ ก็ใช้เทคโนโลยีผมอ่านในเว็บเอานะ มันคือเทคโนโลยี เอ็กซ์ ที เก้าร้อย นะครับ น่าจะต่างจากตัวไอ้เจ้า Endorphin Speed ที่ผมมีรุ่นแรกๆนะ อันนี้เนี่ยเท่าที่ผมได้ลองจับพื้นผิวของตัว Endorphin Speed แล้วนะ จับดูแล้วเนี่ยมัน มันไม่ค่อยได้มีความหนืดของยางของการยึดเกาะ แต่พอใส่ตัว Endorphin Shift สาม นะครับ รู้สึกว่าไอ้วัสดุที่เป็นดำๆอันนั้นที่เขามีแค่เส้นๆเดียวใน Endorphin Speed เนี่ยเขาย้ายมาอยู่ตามขอบตรงนี้นะ นะฮะ แล้วก็มีตรงสีส้มๆตรงนี้ด้วย เป็นวัสดุที่จับเข้าไปแล้วเนี่ยมีความรู้สึกหนืดๆเหมือนไม่เหมือนกับตัวสีขาวนะ ถ้าใครมีความเห็นต่างไงมาบอกเลยนะ เพราะผมรู้สึกว่าจับดูแล้วเนี่ยเนื้อเขาจะไม่ไม่เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าตัว outsole ของเจ้า Endorphin Shift สาม นะครับ น่าจะพัฒนามามากกว่าตัว Endorphin Speed หนึ่ง นะครับ คิดว่าการยึดเกาะน่าจะดีกว่านะ แต่ที่บอกอย่างนี้เพราะว่าผมไปวิ่งแต่พื้นผิวที่เป็นแห้งๆนะ ยังไม่มีโอกาสได้ไปวิ่งบนพื้นฝนตกนะ แต่ยังไงเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังนะว่าช่วงหน้าฝนฝนตกแล้วเนี่ย การยึดเกาะของเจ้ารองเท้าคู่นี้จะเป็นยังไงบ้างกดติดตามเอาไว้นะครับผม ถ้าสรุปสั้นๆนะรองเท้าคู่นี้ Saucony Endorphin Shift สาม เนี่ยน่าจะเหมาะกับใครนะ น่าจะเหมาะกับคนที่มองหารองเท้า Daily Trainer ที่ support ดีๆ สวมใส่สบาย มีหน้าผ้าที่ระบายอากาศดีๆ ล็อกข้อเท้าดีนะครับ แล้วก็ส่วนของการรองรับ รองรับสูงนะครับ แต่ก็ไม่ได้นุ่มมากขนาดนั้น แต่นุ่มและก็เด้งด้วยนะครับ แต่ต้องใช้แรงในการจิกนิดนึงถึงจะได้ความเด้งจากโฟมของเขามากขึ้นไปอีกนะครับ แล้วก็เป็นรองเท้าที่สามารถวิ่งกับเราได้ทุกๆวันนะ ผมวิ่งช้าวิ่งโซนสอง วิ่งโซนสาม แล้ววิ่งไกลกับรองเท้าคู่นี้เลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นรองเท้าที่สามารถใช้ได้ทุกๆโอกาสนะสำหรับคนที่หารองเท้าคู่เดียววิ่งได้ตั้งแต่วันจันทร์จนถึง weekend เลยนะครับ ก็สามารถเอาไปพิจารณา ลองดูรองเท้าคู่นี้ได้นะครับผมส่วนดีไซน์ก็จะเป็นแบบนี้นะ ก็จะมีโลโก้แทนที่จะอยู่ตรงนี้ก็เป็นอยู่ตรงนี้นะครับผม ก็ดูแปลกตาดีนะครับ ยังไงเดี๋ยวผมจะฝากลิงก์ของรองเท้าคู่นี้เอาไว้ให้ดูสเปคในรายละเอียดกันอีกที และเช็คโปรโมชั่นอัปเดตของรองเท้าคู่นี้ด้วยตัวเองอีกทีนะครับผม
It's electric. I get lost in your eyes every time, there's no turning back.
I ain't got a chance.
เอามาถึงคำถามของคลิปนี้นะครับคำถามของคลิปนี้มีอยู่ว่าคุณเคยไปลองใส่รองเท้าคู่นี้มาแล้วหรือยังครับ Saucony Endorphin Shift สาม นะครับ เคยไม่เคยยังไงพิมพ์มาบอกได้นะครับ แล้วก็สามารถพิมพ์ได้ว่าถ้าเคยแล้วรู้สึกยังไงบ้าง หรือว่าอยากจะแชร์ประสบการณ์ในการใช้รองเท้าคู่นี้มาให้ทุกคนได้ดูได้นะครับผม โดยผู้ที่ร่วมตอบคำถามหรือว่าแชร์ข้อมูลประสบการณ์ในการใช้รองเท้าเนี่ยก็มีโอกาสที่จะได้รับผลิตภัณฑ์จาก Sneaker Club by Always Dry นะครับผมยังไง ตอบคำถามหรือคอมเมนต์เข้ามาได้ครับผมเอาอีกเรื่องหนึ่งนะครับว่าถ้าใครสนใจกล่องรองเท้านะครับกล่องใส่รองเท้า Keep in Box นะครับเป็นกล่องใส่รองเท้าทำจากพลาสติกคุณภาพดีนะครับต่อเป็นชั้นๆได้ มีรูระบายอากาศด้วยนะครับ พิเศษสำหรับผู้ชม TonixTV นะครับ ราคา หก กล่องราคา หกร้อยเก้าสิบ บาท รวมส่งด้วยนะครับผมไม่แพงเลยนะครับสำหรับกล่องใส่รองเท้าทำจากพลาสติกคุณภาพดีขนาดนี้นะครับ ยังไงติดต่อสอบถามมาได้เลยอ่ะอย่างนั้นเดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปครั้งหน้าครับผม สวัสดีครับ
It's electric. It's electric. Oh, I get lost in your eyes every time. There's no turning back. Swear I ain't got a chance. Let me.